สวัสดีครับ กลับมาพบกันกับลุงแท็กซี่เล่าเรื่องผีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ลุงแท็กซี่จะเล่าเรื่อง เที่ยวบินส่งวิญญาณ เรื่องราวนี้เกิดขึ้นมาได้ประมาณ 4-5 ปีที่แล้ว เรื่องราวจะน่ากลัวขนาดไหนมารับฟังกันดูนะครับ เครื่องบินเช่าเหมาลำของบริษัทการบินแห่งหนึ่ง บินตรงจากต่างประเทศปลายทางคือสุวรรณภูมิ เครื่องบินรุ่นนี้มีระยะทางการบินที่ยาวถึง 5,800 นอติคัลไมล์ สามารถบินจากต่างประเทศมาลงที่สนามบินสุวรรณภูมิได้โดยไม่ต้องหยุดพัก เครื่องบินลำนี้ได้นำผู้โดยสาร 14 คน พร้อมลูกเรือ 2 คน และนักบินอีก 2 คน ห้องโดยสารแบ่งออกเป็น 3 ส่วนคือ ห้องทำงาน ห้องรับประทานอาหาร และห้องสำหรับความบันเทิงและการพักผ่อน เครื่องบินรุ่นนี้จึงเป็นที่ทำงานบนท้องฟ้า และที่พักผ่อนสุดหรู สิ่งอำนวยความสะดวกมีทั้งห้องอาบน้ำ โทรศัพท์ พอร์ตเชื่อมต่ออุปกรณ์ต่างๆ เตียงนอน และอุปกรณ์ความบันเทิงต่างๆ นอกจากนี้ชื่อเสียงด้านความน่าเชื่อถือและความปลอดภัยของเครื่องบินรุ่นนี้ จึงมีมหาเศรษฐีมากมายมาใช้บริการ ลูกเรือทั้งสองคนเป็นผู้หญิงและเป็นคนไทยทั้งคู่ ขณะที่เครื่องบินได้ไต่ระดับขึ้น ตัวชะลอความเร็วของเครื่องบินเกิดทำงานกระทันหันขึ้น ที่เครื่องยนต์ด้านขวาทำให้เครื่องยนต์ด้านขวาบินในลักษณะถอยหลัง ขณะที่เครื่องยนต์ไอพ่นด้านซ้ายทำงานตามปกติ คือทำให้เครื่องบินทะยานไปข้างหน้า เครื่องบินจึงเกิดแรงเหวี่ยงอย่างรุนแรงและเสียการทรงตัว แรงเหวี่ยงดังกล่าวทำให้ปีกบิดเบี้ยวและแตกหัก จนน้ำมันเชื้อเพลิงบางส่วนที่เก็บไว้ตรงปีกรั่วออกมา เมื่อกระทบกับไอร้อนจากไอพ่นจึงทำให้เกิดไฟลุกขึ้นและเกิดการระเบิดอย่างรุนแรง ชิ้นส่วนของเครื่องยนต์กระเด็นมากระแทกกระจกข้างลำตัวเครื่อง ทะลุเข้ามาในห้องโดยสาร ก่อนที่เครื่องบินจะตกลงมา หลังเกิดเหตุ เจ้าหน้าที่ได้เข้าไปปฏิบัติการกู้ภัยในจุดที่เครื่องบินตก ซึ่งห่างจากสนามบินไม่ถึง 2 กิโลเมตร จุดเกิดเหตุ พบกลุ่มควันสีดำเป็นจำนวนมาก และซากเครื่องบินก็ถูกไฟเผาไหม้ อุบัติเหตุทางการบินที่สนามบินแห่งนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นบ่อยมาก เนื่องจากสาเหตุการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศอย่างฉับพลัน จึงทำให้เป็นอันตรายต่อการบินของอากาศยาน ชีวิตของผู้โดยสารและลูกเรือทั้งหมด 18 ชีวิตต้องดับสูญ หลังจากเรื่องราวทุกอย่างผ่านไปประมาณ1 เดือน แล้วเรื่องราวสยดสยองก็เกิดขึ้น วันนั้นเป็นเวลาประมาณ 5 ทุ่มครึ่ง คุณวิชัยซึ่งเป็นลูกเรือของสายการบินแห่งหนึ่ง เครื่องบินลำนี้เป็นเที่ยวบินที่จะบินมาที่สุวรรณภูมิ ขณะที่คุณวิชัยทำหน้าที่ยืนรอต้อนรับผู้โดยสารอยู่นั้น สายตาของเขาก็เหลือบไปเห็นแอร์คนหนึ่ง เธอใส่ชุดที่ขาดลุ่งลิ่ง ยืนอยู่ด้านนอก ตรงทางเชื่อมระหว่างอาคารผู้โดยสารกับตัวเครื่องบิน พอคุณวิชัยเพ่งสายตาไปมองร่างของแอร์คนนั้น เขากลับไม่เห็นใครเลย แกเลยคิดว่าตัวเองตาฝาด แต่ก็รู้สึกขนลุกซู่ขึ้นมาทันที คุณวิชัยยืนรอต้อนรับผู้โดยสารจนเสร็จ และจัดการส่งเอกสารเรียบร้อยแล้ว คุณวิชัยกับแอร์ก็กำลังจะปิดประตู แต่สายตาของทั้งคู่ก็เหลือบไปเห็น ผู้หญิงสองคน เธอทั้งคู่กำลังเดินอยู่บนสะพานทางเชื่อม ระหว่างอาคารผู้โดยสารกับตัวเครื่องบินนั้น พอทั้งคู่เดินมาถึงกลางสะพาน ทั้งคู่ก็หยุดและยืนอยู่ตรงนั้น คุณวิชัยจึงได้เพ่งมองไปที่ผู้หญิงสองคนนั้น สิ่งที่เห็นคือ พวกเธอสวมเสื้อผ้าที่ขาดวิ่น ตามเนื้อตัวไหม้เกรียม จมูกของคุณวิชัยได้กลิ่นไหม้ กลิ่นมันเหมือนเนื้อ กลิ่นมันเหมือนการย่างเนื้อจนไหม้ คุณวิชัยหันไปมองหน้าแอร์ที่ยืนอยู่ข้างๆ แล้วถามเธอเบาๆว่า คุณเห็นเหมือนที่ผมเห็นไหม เธอพยักหน้า เท่านั้นแหละ ทั้งสองคนก็รีบปิดประตูเครื่องบิน ทั้งคู่มองหน้ากัน ต่างคนต่างหน้าซีดเผือด หัวใจเต้นระรัว สักพักพอได้สติแล้ว คุณวิชัยก็ค่อยๆมองลอดช่องหน้าต่างออกไป ภาพตรงหน้าคือ ผู้หญิงสองคนนั้นยืนร้องไห้ สภาพของทั้งสองน่ากลัวและน่าสยดสยองมาก คุณวิชัยนึกขึ้นได้ว่า เครื่องบินลำที่ตกมีแอร์เป็นผู้หญิงสองคน และทั้งสองคนก็เป็นคนไทย แกคิดในใจว่า หรือว่าทั้งสองคนนั้นเขาอยากจะกลับบ้าน คุณวิชัยทั้งกลัวทั้งสงสาร สักพัก คุณวิชัยก็ยกมือไหว้ แล้วก็พูดขึ้นว่า ขอให้ดวงวิญญาณทั้งสอง กลับบ้านด้วยกันนะครับ พูดจบ วิญญาณนั้นก็หายไป จากนั้นพวกเขาก็รวบรวมความกล้า เปิดประตูเครื่องทิ้งไว้สักพัก ระหว่างที่เปิดประตูอยู่นั้น ทั้งคุณวิชัยและแอร์ก็ได้กลิ่นไหม้โชยเข้ามา แล้วทั้งคู่ก็ปิดประตู จากนั้นเครื่องบินต้องใช้เวลาบินอีกหลายชั่วโมงกว่าจะถึงสุวรรณภูมิ ทั้งสองคนก็คุยกันว่า อย่าบอกเรื่องนี้ให้ลูกเรือคนอื่นหรือผู้โดยสารทราบ เดี๋ยวจะทำให้กลัวกันไปหมด ในขณะที่เสิร์ฟอาหารให้ผู้โดยสารอยู่นั้น ก็มีผู้โดยสารคนหนึ่งทักขึ้นมาว่า ทำไมวันนี้ลูกเรือเยอะจังเลย บริการก็ดีมาก แอร์สองคนที่ใส่ชุดสีส้มบริการดีมาก แต่ชุดฟอร์มของสายการบินที่คุณวิชัยทำงานอยู่มันไม่ใช่สีส้ม จึงทำให้ลูกเรือคนที่ได้ยินผู้โดยสารพูดแบบนั้น ถึงกับงงเลยทีเดียว แต่ก็ไม่มีใครบอกผู้โดยสาร พอถึงสุวรรณภูมิ คุณวิชัยก็ทำหน้าที่ยืนส่งผู้โดยสารที่หน้าประตูตามปกติ พอผู้โดยสารออกจากตัวเครื่องบินหมดแล้ว คุณวิชัยกำลังจะเดินเข้าไปตรวจความเรียบร้อยในตัวเครื่อง พลันหูของแกก็ได้ยินเสียงกระซิบข้างๆหูว่า ขอบคุณมากนะคะ